สวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับผมไคโตะและตอนนี้เราอยู่กันเกม Uncharted 2 GameWed นะครับ ก็ไม่เข้าใจว่าผมหาใน Google Chrome แล้ว โอ้โห ก็หาเว็บเกมเล่นใน Google Chrome นะฮะ ปรากฏว่าไปเจอ Uncharted 2 เห็นรูปแล้ว โอ้โห น่าเล่นมากเลยอ่ะเราเล่นกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่กันนี้นะฮะไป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 เฮ้ย stealth stealth ไม่ได้ต่อยแม่ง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  โอ้โห ได้เต่าทองมาด้วย อันนี้ทำไงปีนเหรอ โอเค เฮ้ย ทำไมมันโดดช้าจัง กระสุน ลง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  โอ้โห นี่ประตูหรืออะไรเนี่ยเอ้ย โอเค เก็บกระสุนครับ เอ้ย ไป โอเคได้กระสุน อันนี้ต้องทำไมเนี่ย เอ้า What เอาผ่านด่านแล้วฮะ ตัด chapter ไหมเนี่ย เดี๋ยว มันอัดมาได้1 นาทีเองฮะ เราจะไม่เล่นแบบพล่อยๆนะฮะ โอเค ใครมาตอบกับเฟซตอนนี้ อึ๊บ เอาโดนยิงไม่รู้ตัวอีก โอเค ไปไปไป ใครยิง ใครยิง มีถัง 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 โอเค อุ้ย เฮ้ย โอ้ย เกือบตกเนี่ย เมื่อกี้มีกระตุกด้วย ทหารเหรอ เอา เก็บกระสุนมา โอเค ฮึบ เอ้ย เกือบล่วงเนี่ย ยิงเหรอ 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 โอเค ฮึบ แล้วไงต่อ มีทหารอยู่บนนั้น เฮ้ย ขึ้น ขึ้นทางนี้ไหม ยิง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  โอเค ลงลงลง โอ้โห ภาพนี้นี่ เย็ดเป็ดแม่งทะลุกำแพงลงไปได้ไงวะ เก็บมาครับผม ชิบหายจะตายแล้ว เดี๋ยว โอ้โห จะตายแล้วโอ้โหสองตัวเลยอ่ะ โอเคไม่เป็นไรเอาใหม่ได้ เดี๋ยวทหารมันเป็นหมด ทำไมนิดโอ้โห จะเอามาฆ่าเวนิโก้เหรอฮะ โอเค เล่นอีก chapter หนึ่งครับเป็นของแถม อุ้ยเจอตูตี เจอไปเลยฮะเอาเดี๋ยวลงก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง ทหารแล้วทหารแล้วทหารเหรอ ไม่เหมือน Uncharted เลย มันไม่ใช่ Uncharted แล้วอันเนี้ย เอาขึ้นไม่ได้ จะขึ้นมายังไงเนี่ยตรงนี้เหรอ ทหาร เฮ้ย โอ้โหใครยิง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  โอ้โห โอเค โอ้โหต้องมาเริ่มตรงนี้ใหม่เลย ไม่เป็นไรฮะเราเป็นคนเล่นเกมไม่รีบร้อน เดี๋ยวแป๊บนึง หรือว่ากูทำผิดวะ เฮ้ยจะ แล้วไงเนี่ยไปทางไหนต่อเนี่ย หรือมันต้องปีนขึ้นมาข้างบนนี้ เฮ้ยเอากระสุนหมด อ้าวชิบหายแล้วโอ้โห นี่ก็ยิงจังเลย เอาแล้วทำไงเนี่ย โอเค อ๋อเปลี่ยนกับ โอเคฮะ ลูกโม่ โอเคหมุนลง ทำไมผมไปดู Uncharted ของคนอื่นมาก็ไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย โอเค ยังไม่เข้า แล้วไปทางไหนต่อฮะเนี่ย ไปทางไหนต่อ ขึ้นเชือกไปได้ไหม โอ้มาใส่ตรงนี้ ข้างล่างนี่มีอะไรไหมโอ้ คือ โอเค เฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันแพนลงโอเค ก็เป็นไงบ้างฮะสำหรับคลิปนี้ก็นั่นแหละผมวันนี้ก็ของต่อลาไปก่อนฮะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะ เดี๋ยวลิงก์เว็บผมจะให้ด้านล่าง description เลยนะครับผม ก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์กด Subscribe ฮะ ไม่มี part 2แล้วครับผม เพราะว่า Game Wed ยังไงมันก็ไม่ save ให้อยู่ดีฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายผม